Life.
โอเค now สวัสดีครับ Good morning จากซีแอตเทิลนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมง What time is it now แสนดี eight forty-two right?
Uh, it's about it's about nine.
Nine เก้าโมงเช้าของกรุงเทพก็สิบโมงฮะวันนี้ตอนนี้มี add คนใหม่นะ คือคุณแสนดี เมื่อเช้าจะไลฟ์แล้วแต่พอว่าโทรศัพท์ผมมันโรมมิ่งมีปัญหานิดนึงไปที่ park แล้วเมื่อเช้าออกไปวิ่งนะ จะไลฟ์ให้พวกเราดูก็ไลฟ์ไม่ทันแสนดี why you laughing?
No, you just dropped the phone. That's why.
โอเค ก็แล้วก็ทำโทรศัพท์ตกอีกโทรศัพท์แตกเลยนี้เอาโทรศัพท์แสนดีมาช่วยทำนะครับ ก็แสนดีเขาต้องพูดภาษาอังกฤษนะก็พูดไทยไม่ได้ เพราะว่าเขาไปผ่าตัดหูมาแล้วก็ผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมนะทีนี้ไอ้เครื่องมือเนี่ยมันรับวรรณยุกต์ไม่ค่อยได้ นั้นมันแยกเสียงสูงเสียงต่ำไม่ได้ ก็เลยต้องพูดภาษาอังกฤษ ตอนนั้นก็ก็ก็เลือกอยู่ว่าจะพูดไทยหรืออังกฤษนะฮะตอนที่สองขวบนะ แต่เราคิดว่าภาษาไทยมันก็พูดได้ไม่ค่อยชัดเพราะว่าเครื่องมันแยกวรรณยุกต์ไม่ได้ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็พูดได้ชัด แล้วก็เราก็เชื่อว่าความรู้ในโลกนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเยอะ นั่นเขารู้ภาษาอังกฤษเขาก็พอหาข้อมูลต่างๆได้นะครับ ก็ก็ดีฮะก็ภาษาอังกฤษก็ก็ ก็เลยต้องพูดไทยไม่ได้ มันก็ที่พูดอังกฤษเขานี่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเขาเขายังพูดไทยไม่ได้ เดี๋ยวไว้โตก็อีกหน่อยอาจจะไปเรียนภาษาไทยนะครับอันนี้ how you โอเค
I'm fine. I'm fine. I'm fine.
โอเค
Continue.
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ก็เอานอกเมืองหน่อยชื่อ Barking Barking Frog ฮะ กบเห่า กบเห่าก็เป็นร้านอาหารเล็กๆพอดีพี่ที่รู้จักกันที่ซีแอตเทิลก็นัดมาเลี้ยงข้าวเช้า พอดีกลางวันติดธุระนิดหน่อยเพราะว่าแสนดีเขาจะมีงานรับปริญญาที่department เขาครับ ก็เลยต้องก็เลยมาทานอาหารเช้ากันสี่ห้าคนน่ารักดีครับเป็นออกมาจากนอกเมืองซีแอตเทิลนิดนึงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเรื่องขับไม่นานนะครับจะสามสิบจากในเมืองอันนี้ why don't you show your face
Okay.
to
How do I?
just yeah say hello to
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
Hi, how are you, everyone?
Um, how is everyone?
Andy, are you turning the right way? Are you sure you're in the right way to do it?
Yeah.
Okay. Okay.
Just was some back to you.
ครับ แล้วก็อ๋อเมื่อวานนี้มี เมื่อวานนี้ผมก็ไปประชุมกับหน่วยงานที่กทมนิดนึงนะ ก็เป็นหน่วยงานฮัลโหลหน่วยหน่วยงานจากเขต แล้วก็ประชุมเรื่อง Traffy Fondue นะครับ ก็ก็ฝากนิดนึงทางเขตเขาก็บ่นเขาก็เขาก็กลัวนิดนึงคือเขาบอกว่า
Oh my god.
บางทีพอเราแจ้งมาทาง Traffy Fondue เพราะเรารู้จักใช่ไหมที่แจ้งเหตุปัญหาต่างๆเขาบอกว่าบางอย่างเอ้ยแต่นี่ why why you doing that?
Rotate the camera.
No, no, you cannot rotate it
I, I can, I can, I can. Yeah,
in the live. You cannot, right?
yeah, yeah, you can, you can.
โอเค
Yeah. You,
เขาบอกว่าบางเรื่องเนี่ย เขตทำไม่ได้ความรับผิดชอบกทมโดยตรง นี้พอเราแจ้งเหตุไปเขาไม่เขาไม่แก้ไขเขาก็โดนดุคนพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนว่าแจ้งเหตุมานะครับ เรื่องอะไรก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเจออันไหนที่เราแก้ได้เราแก้เลย อันไหนที่ไม่ใช่โอ้มีคนเดินตัดหญ้าผ่านมาพอดีเสียงดังนิดนึง อันไหนที่ไม่ใช่ หน้าที่ของกทมเดี๋ยวเรารีบประสานงานให้นะครับ ก็ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโมโหมากเดี๋ยว ชี้แจงอีกทีครับสมมติอย่างเป็นการไฟฟ้านครหลวงเรื่องไฟดับเนี่ยอาจใช้เวลานิดนึง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะรวบรวมแล้วก็หาขั้นตอนทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรมีอะไรแจ้งเข้ามาก่อนใน Traffic Fondue แต่เผอิญคนเจ้าที่ทางเขตเขากังวลนิดนึงกลัวว่า พวกเราจะไม่เข้าใจว่าบางเรื่องเนี่ยเราแก้ทันทีไม่ได้นะครับ อันนี้ I show you doing the right way
Yeah, yeah, yeah. I'm sure, I'm sure.
ก็เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูอันนี้ก็ออกมาข้างนอกนิดนึงเดี๋ยวเที่ยงเราก็จะไปที่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปร่วมงานวันนี้สองงานวันนี้วันหนึ่งของ department เขาแล้วก็พรุ่งนี้เป็นของงานใหญ่ นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็กลับ ก็อากาศกำลังดีฮะสิบกว่าองศา เสียดายเมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ให้พวกเราไปถึงวิ่งไปถึงสวนแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ let's go นี่ก็เป็นเหมือนก็เป็นโรงโรงเตี๊ยมเล็กๆอยู่นอกเมืองหน่อยน่ารักดีฮะไป อากาศกำลังสบายครับ แล้วก็ นี่โชว์เดอ
Yeah, yeah. เออสวยมากๆใช่ไหมสวยมาก
สวย not สวย สวย
ๆสวยสวย
สวย สวย
ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับอาจารย์
อาจารย์ครูมีอาจารย์อยู่คอมีอาจารย์
Yeah, sorry, sorry,
คอมีแดด
sorry คุณพ่อครับ sorry คุณพ่อครับ
เออ ครับ
<laughs> Oh, some no, nothing,
ฮะ What are you เอ๊ะ
nothing, nothing.
ก็สวยนะเป็นร้านเล็กๆไม่เคยมาทำนะเพิ่งทำหนเพิ่งงานหนแรกนะครับ เป็นเหมือนโรงเตี๊ยม ก็มีพี่ที่สนิทกันสามสี่ท่านนะก็ทำงานที่นี่ก็ มาเจอกันตอนที่มาส่งแสนดีครับแล้วก็เลยรู้จักกันมีพี่ท่านหนึงทำที่อเมซอน เป็นนักบัญชีเป็นสถาปนิกครับ ที่ซีแอตเทิลนี่ก็แต่ก่อนก็จะมีมีบริษัทใหญ่ก็คือโบอิง เป็นแรกๆเลยเป็นศูนย์ศูนย์กลางของโบอิงนะแล้วก็จริงแล้วการบินไทยเคยบินมาที่นี่เป็น เป็น จุดแรกๆเลยนะ กรุงเทพซีแอตเทิล ตอนหลังก็ไม่บินละ จากนั้น ซีแอตเทิลนี่ก็ดีขึ้นเพราะว่ามี tech ย้ายมาเยอะเห็นว่ามีทั้ง Amazon มี Microsoft นะบิลเกตก็บ้านอยู่ไม่ไกลเนี่ยครับบิลเกต แล้วก็ไอ้เจฟเบซอสก็อยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยคนก็ย้ายจาก ซานฟรานซิสโกจากไอ้ซิลิคอนแวลลีย์มาอยู่ซีแอตเทิลเยอะขึ้น เมืองเองก็ขยายจาก downtown ซีแอตเทิลออกไปอยู่เมืองอื่นเช่นเบลวิลใกล้ๆนะฮะมันก็จะมีเมืองหลายๆเมืองแถวๆนี้แหละที่มี tech อยู่เยอะ อันแล้วอากาศก็ดีฮะฝนตกเยอะหน่อย ถ้าพวกเราเคยดูหนังไอ้ Sleepless in Seattle ไม่รู้ใครจำได้ป่ะ You watch it?
Yeah, watch it. Tom Hanks and Meg Ryan, right?
Yeah yeah you like it? You like it?
เออชอบชอบนะ
ก็คือว่าเมืองมันฝนตกเยอะ แต่ผมก็ชอบนะ ผมว่าบรรยากาศมันสบายๆฝนตก เย็นๆ แล้วก็นั่งกินกาแฟ ออกไปวิ่งอะไรเงี้ยสบายก็มันเขียวมากเลยครับเมืองมันเขียวมากเลย แล้วก็หลายๆอย่างที่ได้ไอเดียเรื่องนโยบายไปก็ได้มาจากเมืองซีแอตเทิลนี่แหละ เรื่อง การแยกขยะเรื่องสวนเล็กๆ Pocket Park เรื่องทางวิ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพยายามพาไปดูทางวิ่ง ที่อยู่ในเมืองเขามีทางวิ่งประมาณร้อยกิโลเมตร ที่ทำให้วิ่งแล้วก็ขี่จักรยานเข้าไปในเมืองได้นะครับ
You.
โอเคไปเดินต่อ
Okay.
แล้วตอนนี้ก็ไปเป็นเป็นเมืองที่มีคนมาอยู่เยอะ แล้วก็มีคนไทยก็เยอะนะครับ ที่มาเรียนที่นี่ U of Washington ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ที่ดีเหมือนกัน แต่ดีเขาเขาเรียนประวัติศาสตร์ แต่ก็มี tech ที่ดีเพราะว่าบิลเกตก็เรียนที่นี่นะ น่าจะบิลเกตก็ตอนนั้นเรียนคอมพิวเตอร์ที่ U of Washington นี่แหละครับ โอเคนะ พวกเราที่บ้านเป็นไงบ้างครับ สบายดีทุกคนหรือเปล่า นี่วันศุกร์กลางคืนไปเที่ยวไหนกันไหมเนี่ยลองพิมพ์มาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไลฟ์ตอนไปวิ่งดูเพราะ ป่านนี้ก็เมื่อเช้าก็ออกไปวิ่งแล้วอย่างที่บอกแต่ว่าพอดีโทรศัพท์มันไลฟ์ไม่ได้ มันมีปัญหาเรื่องโรมมิ่งนิดหน่อย พยายามติดต่อแต่ก็ก็ โรมมิ่งไม่ได้ ก็เลยเอาแสนดีเป็นแอดแอดมินแทนนะครับแต่คิดถึงแอดมินหมูนะแอดมินหมูก็ถ้าอยู่ก็คงสะดวกกว่านี้แอนดี้ how you feeling?
I'm I'm fine. I'm fine.
Okay
You can go ahead.
Okay, let's go.
Okay. Watch out.
Okay, let's let's together. Why don't we take picture together?
Oh yeah, sure, no problem. That was
Okay, let's walk. Okay, we crossing the street.
okay.
Okay.
We're crossing the street.
Andy, I think maybe you are should you turn it on the another way?
No, it's fine.
Fine. Okay. All right.
You can let me go.
Okay. So we should go and eat, man. I'm hungry now.
Yeah, should we?
Yeah.
We'll we'll live stream later.
Okay. So okay.
Stay tuned.
Just look at the restaurant. Show the restaurant. Barking Frog. น่า รักดีครับ
Bucking Frog, Han Western food.
Western food เหรอ Are you sure? Oh yeah, Western food. Alright. Okay.
Okay.
So we say goodbye to everyone.
Goodbye, everyone.
สวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
And then uh, tomorrow maybe we live again. Okay. I mean in your ceremony today. Okay.
Tomorrow, today and tomorrow. Don't worry.
Okay. Alright. Okay.
Bye.
Bye.